สวัสดีครับท่านผู้ชมคลิปนี้ลุงสมศรี ชมที ก็จะมาบรรยายธรรม ในเรื่อง ลูกสี่ประเภท นะ ประเภทที่วันนี้ก็วันที่หกเดือนสิบเอ็ดหกหก ลูกสี่ประเภทประเภทที่หนึ่งคือลูกแท้เชื่อฟังตั้งใจ ประเภทที่สองลูกล่อพูดปดคดโกง ประเภทที่สามลูกเลิกไม่ใส่ใจเข้าบ่อนประเภทที่สี่ลูกลากล้างผลาญ เกลียดคร้านสร้างปัญหา นี่คือลูกสี่ประเภท ขออธิบายนิดหนึ่งนะลูกแท้ก็คือเชื่อฟังตั้งใจ ใครที่มีลูกแท้ก็ถือได้ว่าเป็นบุญเป็นกุศลนะนะ ในการเกิดขึ้นมาในโลกมนุษย์ของพวกเรา เวลาแก่เฒ่าชราก็มีลูก ดูแล นะมีหลานดูแล เวลา เจ็บไข้ได้ป่วยเขาก็ดูแลเวลาตายไปเขาก็ดูแล ทำบุญอุทิศกุศลให้ ประเภทที่สองลูกล่อ พูดปดคดโกง โกหกพ่อแม่โกหกคดโกงพ่อแม่ คดโกงชาวบ้านชาวเมืองเขาพูดปด ชาวเมืองชาวเมืองเขาลักษณะนี้นะ ประเภทที่สามลูกเลิกคือไม่ใส่ใจเข้าบ่อนนะ นะไม่ใส่ใจในการงานหน้าที่เกียจคร้าน เกียจคร้านการงานก็ว่าไปนะเข้าบ่อนคือเล่นการพนันนะพ่อแม่ จะอบรมสั่งสอนเท่าไหร่ก็ไม่เอานะ ประเภทที่สี่ลูกลากล้างผลาญอันนี้ก็ หนักหน่อยนะล้างผลาญพ่อแม่เราจะเห็นกล่าวว่า ลูกฆ่าพ่อฆ่าแม่นะ เป็นลูกดอรพี เป็น ปิตุฆาตนะฆ่าพ่อฆ่าแม่เนี่ยห้ามนรกห้ามสวรรค์เนี่ยนะนะ เกลียดคร้านสร้างปัญหาสร้างแต่ปัญหาให้กับพ่อแม่นะลูกบางคนนะนะ ทำไมพ่อแม่เดือดร้อนนะ ติดคุกติดตารางพ่อแม่ก็เดือดร้อนต้องขึ้นลงขึ้นเสียเงินขึ้นลงขึ้นศาลให้นะ หลายอย่างเนี่ยนี่คือลูกนะกว่าจะเลี้ยงโต กว่าจะเป็นผู้เป็นคน นะกว่าจะดูแลเราในเวลาแก่เฒ่านั่นก็หายากนะ ก็ฝากไว้สิก็ฝากไว้แค่นี้นะ